สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกีตาร์มาไหว้พระที่วัดพระธาตุวาโยนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้มาสักพักแล้วนะคะไปไหว้พระกัน จุน ประมาณสองปีนะคะต้าสองปีที่แล้วต้าก็เคยเปิดหมวกที่วัดพระธาตุวาโยนะคะ พอกลับมานะคะ ก็รู้สึกคิดถึงบรรยากาศเก่าๆเหมือนกัน ไปไหว้พระกัน ดูถือโชว์ได้ถือของโชว์ได้
มาไหมพระ
ไหว้พระเหรอคะ
มาเอาดอกไม้ไหมไหว้พระ
อ๋อโอเคไปค่ะไปไหว้พระไป
ยิ้มหวานด้วย ดอกไม้ดอกไม้ตัวทางนี้ วาง มาเลยค่ะ ไปถอดรองเท้า มาดูทางนี้ นี่นะฝั่งนี้นะ อ่ะฝากให้แม่ด้วย ฝากให้แม่ด้วยค่ะ เก่งมากไป
จ้าด้วยจ้าด้วย
ไป
ปิวไปแล้ว
อือหือหนักซะด้วย จับค่ะ จับแขนพี่ต้า จับตรงนี้ พอนะ พูดดิ ทุจ้า พูดก่อนทุจ้าทุจ้าเร็ว ทุจ้ายังการ์ตูน
ได้
ขอ
เมา
ขอให้สุขภาพแข็งแรง แล้วขอให้สุขภาพแข็งแรง
ภาพยนตร์
ขอให้หนูเป็นเด็กดี
ไอเดตี
สาธุด้วยสาธุพนมมือด้วย
อาทุ
รอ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  สามอันเลยอ่ะ อันนี้หล่นอันแรกนี่ อันนี้หล่นอันแรก สิบสอง เออเก่งมากเก่งมาก
โอ้โห ใครจะซื้อไหววะเนี่ย
รับรองถูกแน่นอน ถ้าซื้อหมดเนี่ย ถึงขึ้นมาขึ้นมาเออตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ สาธุด้วย สาธุก่อนสาธุก่อน อ๋อ ไม่ได้ล็อกเหรอคะอะไร
แม่ทำท่ายังไงนะ
เอาจะไหนจิ้มมาค่ะจิ้ม
อื ม
กินข้าวด้วย
ไหนตูนได้อะไรคะแมวเหรอ
เห็นร้องเพลงใน ติ๊กต็อก ไหมลูก ใช่ไหม
แฟนสิริขวัญจันทร์องค์
เก็บแล้วครอบครัวไปด้วย การ์ตูนทางนี้ลูก
หลวงพ่อจ๋าครับ ยกข้าวขึ้นหันหน้าหาหลวงพ่อกล่าวคำถวายครับ
จ้าแม่ด้วยจ้าก่อน จ้าก่อนค่ะ
จ้าแม่ อาจารย์ก่อน
ไม่ไม่ใช่ หมายถึงเดินในเงาพี่เนี่ยเห็นไหม จะได้ไม่ร้อน
เออ เออผ่านปะ อะไรบุรีเนี่ยมีที่เดียวนะ ผ่านแล้วไม่คือไม่
ยังไม่ได้ขึ้นอ่ะ นอนยังไม่ได้
หลังจากที่เราไหว้พระเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารน้องปลากัน ใช่ไหมการ์ตูน
ได้ พ่อจะปาไม่ได้
ตกปลาไม่ได้ต้องให้อาหารอย่างเดียวใช่ไหม
ให้อาหารอร่อยสุดๆพ่อปลากินอาหารพ่อปลากินข้าว
โอเคค่ะ ไปกันไปกัน
ไปกัน
เปรี้ยวไปผมจะเผาแล้ว
ให้ตูนตักบ้าง ตักค่ะตูนตัก จับน้องนะ
ไปถือไว้ค่ะสวย ฝั่งนี้ด้วยมาฝั่งนี้ด้วย ซูมฝั่งนี้ด้วย จับ เห็นไหมน่ารักน่ารักไม่กลัวไม่กลัวเขาไม่กัดเราหรอก ใกล้ๆเลย
ฝั่งนี้น้องให้ถนัดกว่าเปล่า
มาเดินมาเดินมา
ก็ปลาก็ชุดเดียวกันแหละ มันว่ายกลับไปกลับมา ฝั่งนี้ดีกว่า หมดละ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้มา มา เทนะ
ฝั่งนี้นั้นมองเห็นปลากว่า
ไม่เอา
อ่ะตูนตักอ่ะตูนตัก
ตักค่ะตัก
กินไม่ได้
ฮ่า
ทางนี้มาทางนี้อ่ะถือ โอเคเทเลยค่ะ
เลยจะ
ปลาหิว
ไม่อยู่แน่ๆเลย
หมดแล้ว
ไม่อยากเป็น จะได้ต่างน้ำกว่า
บ๊ายบาย มองกันสิลูก บ๊ายบาย เรือเป็ดไหม?